ขอบคุณค่ะ แพงอะไรขนาดนี้เนี่ย เดือนนี้คงไม่ได้คืนเงินพี่สุธี โดนพี่ตีด่ายับ เออ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันมึนหัวนิดหน่อยจ้ะ
ฮะ แก้ว นี่มันหน้าซีดคุณเป็นอะไรอะคะ
พอดีฉันจะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็จะเป็นลมค่ะ โชคดีนะที่หนูคนนี้เข้ามาช่วยไว้ทัน
ขอบคุณมากนะหนู
ไม่เป็นไรค่ะ
เออแก้วคุณคุณหมอเรียกชื่อแก้วแล้วล่ะไปหาคุณหมอกันเถอะไป
ขอบใจมากนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ไปนะแก้วช้าๆนะคะ
สวยจัง
ผู้หญิงคนนั้นดูเหมือน หรือว่าเรามองผิด
อ้าว คุณคมสันสวัสดีค่ะ มาทำอะไรคะ
คุณผู้ชมเขารู้เรื่องว่าคุณย่าคุณป่วยเข้าโรงพยาบาล ก็เลยฝากให้ผมเอากระเช้ามาเยี่ยม
ฝากขอบคุณด้วยนะคะ ขอให้เจริญเจริญเถอะค่ะ ไม่นึกเลยว่าหลานย่าเนี่ยจะมีเจ้านายดีแบบนี้ เกรงใจจังเลยค่ะ
นั่นน่ะสิคะ พับอุตส่าห์ลางานมาแท้ๆเลย
คุณผู้ชมยังฝากมาบอกอีกนะครับ ว่าเรื่องค่ารักษาพยาบาลเนี่ย ถ้าหากว่าอยากจะให้ท่านช่วยก็ขอให้บอก
พับฝากขอบคุณท่านประธานด้วยนะคะแต่ว่า พับไม่รบกวนดีกว่าค่ะมันมันเยอะเกินไปค่ะ
ถ้าไม่ไหวเมื่อไหร่เนี่ย มาบอกผมกันแล้วกันนะครับ